พาเพื่อนๆมาชมออฟฟิศค่ะเพื่อน อันนี้ก็คือ
หาได้ทำ
ออฟฟิศของอ้อนะคะ อ่า ให้เพื่อนๆชม ตัวนี้คือ เคลอะละลกนะคะ จะทำเป็นงานดอกไม้แห้ง แต่เผอิญว่างานงานมันไม่สำเร็จตัวนี้จะทำเป็นดอกไม้แห้งส่งไม่ได้นะคะเพื่อน เปลี่ยนใจทำเป็นเมล็ดพันธุ์แทนนะคะ อันนี้เป็นกองขยะ ขยะที่เกิดจากเวลาเราทำของส่งลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นอ้อยดำยาค่ะเพื่อน อ่า ขัดแล้วอ่ะแพ็คส่งนะคะ ตัวนี้เป็นตาลปัตรฤาษีค่ะ เตรียมส่งนะคะ ตาลปัตรฤาษี เอ้ยไม่ใช่ ธูปฤาษีเตรียมส่ง ตัวนี้เป็นกาบหมากค่ะเพื่อน กาบหมากเตรียมส่งแต่กาบหมากอ่ะจะมีสต็อกอยู่ข้างในอีกเพียบนะคะ มันจะเป็นออฟฟิศที่รกมากเลยค่ะเพื่อนนะคะ อันนี้จะเป็นซองละอาพญาปล้องทองค่ะ เป็นซองละอาใหญ่บิ๊กปุ๊บนะคะ ซองละอาเตรียมส่งเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นงอกงอกคาถุงค่ะเพื่อน มันอยากเกิดมากเลยนะคะธูปฤาษีเตรียมส่ง อันนี้เป็นสินค้าที่แพ็คแล้วค่ะ ที่เราจะต้องเอาออกวันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทำงานค่ะเพื่อน <laughs> เคาน์เตอร์ทำงานรกมาก อันนี้จะเป็นเตรียมเตรียมทุบเมล็ดค่ะ เป็นฝักคูณเหลืองราชพฤกษ์ อันนี้เป็นเตรียมจัดเก็บเมล็ดนะคะเพื่อน เป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าดอกแดง ตัวนี้เตรียมจัดเก็บเมล็ดเหมือนกัน นี่ฝักของเขา เป็นฝักของพันงูค่ะ อันนี้ก็เตรียมส่งค่ะเพื่อน แต่ยังไม่ได้คัดความสะอาด เมล็ดพันธุ์ปาล์มหางกระรอก ตัวนี้ก็เตรียมส่งเหมือนกันค่ะเพื่อน เป็นเอ่อเมล็ดพันธุ์ของสมุนไพรถอบแถบเครือเครือหมาว่อ อันนี้สอยมาตะกี้ค่ะ เตรียมส่งเหมือนกันแต่ยังไม่ว่างทำนะคะ เป็นหมากเครงค่ะ หมากเครงกับลูกหยีเป็นคนไม้คนละสกุลกันนะ อันนี้เป็นหมากแข้งอีสาน หมากแข้งเคลงอีสานอีสานเอิญว่าหมากแข้ง เอ่อใต้เรียกไม่ใช่ลูกหยีอ่ะไม่ใช่ลูกหยีใต้เป็นจะเป็นคนละอย่างอันคนระยองเรียกเขลงนางดำนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของอ้อยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสต็อกเมล็ดของอ้อ เคลอะดำ <laughs> เป็นออฟฟิศค่ะเพื่อน พาชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ออฟฟิศของอ้อเอง <laughs> อาจจะไม่เหมือนออฟฟิศของคนอื่น โอเค สวัสดีค่ะ